อยู่แดงมีแฮงอยู่แดงมีฮีไม่รอช้ามาเพาะกันเลยข้อยสิมาเพาะอันนี้พี่น้อง ข้อยสิมาเพาะกะหล่ำดาว ที่คุณเพ็ญเพิ่นส่งมาให้นี่ล่ะข้อยสิมาเพาะ อืมแล้วก็สิเลือกเพาะเป็นบางอย่างนะ ผักกาดแก้วอากาศร้อน ผักกาดแก้วอากาศร้อนคือสิเพาะยากอยู่ดอกพี่น้อง อืม ก็สิเลือกเพาะเป็นบางอย่างเนาะ อันนี้ก็สิ หอมนี่ก็สิ หอมนี่สิแบ่งปลูก สิแบ่งปลูก ซูกินีอิหยังก็ว่ากันไปบัดนี้มีแนวสงสัย นี่มีแนวสงสัยสิถามคุณเพ็ญว่ามันมันคือเม็ดอิหยัง <laughs> บ่รู้จักอีหลีอีหลีพี่น้องข้อยสิปลูกหั้นนะ <laughs> อ่าวิธีการปลูกหรือว่าอิหยังจั่งใดนี่นะอยากขอคำแนะนำเพิ่นว่ามันคือเม็ดอิหยัง คืออะไร <laughs> อีหลียอมรับว่าปึกบ่รู้จักอีหลีพี่น้องก็เลยมาถาม นะคันว่าซั้นข้อยสิปลูก แค่อยากรู้ว่าเพิ่นเป็นเม็ดอิหยังอะ <laughs> ตอบข้อยแหน่ <laughs> คันเจ้าเบิ่งคลิปข้อยคลิปนี้เจ้าก็ตอบข้อยแหน่คุณเพ็ญมันคืออิหยัง <laughs> โอ้เงิดหลายอันนี้ก็ได้ นี่ข้อยสิปลูกข้อยอยากรู้นะข้อยสิปลูกให้เบิดเลยเบิดทุกเม็ดเลยนี่ คืออะไร เสียงแม่ยายพรเสียงอีแม่ข้อยเลาฟันฟืน อืม ก็สิเพาะกะหล่ำดาวแต่ว่าก็สิบ่เพาะเบิดดอกพี่น้อง ทยอยทยอยปลูกทยอยนี่ นี่แรดิช แรดิชก็สิเดี๋ยวก็สิหาถุงหากระถางเหมาะๆซะก่อน สิเตรียมดินเตรียมหยังสิปลูกหั้นนะ จ้ะแต่ที่แน่ๆมื้อนี้เนี่ยเพาะกะหล่ำดาวอากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนอีหลีอีหลอร้อนกะด้อกะเดี้ย สุดยอด บรอกโคลีอุ้ยซูนกล้องอีกแล้วบรอกโคลี คะน้าเคียวคะน้าเคียวพอมีอยู่เอาไว้ก่อน นี่ บรอกโคลีนี่ก็อากาศร้อนนี่ย้านเพิ่นบ่ขึ้นเอาไว้ก่อน ให้อากาศมันคลายความร้อนลงไปจักหน่อยซะก่อนแต่ สิลองปลูกหอม หอมกับ กะหล่ำดาว ตอบข้อยแหน่นี่นี่นี่อุ้ยตายใส่ล่ะ อุ้ยเหี่ยแล้ว นี่ตอบข้อยแหน่มันคืออะไร <laughs> คือเม็ดอะไร <laughs> ข้อยสิปลูก <laughs> เตรียมดินไว้แล้วพี่น้อง อากาศร้อนมากร้อนตับแตกร้อนตับแลบ เอ้ยเม็ดหลาย บ่เพาะหลายพี่น้อง เพาะปลูกไปนำเรื่อยๆเนาะ ปลูกไปนำ เก็บไปนำกินไปนำดูแลง่ายคันเราปลูกเทื่อหลายหลายหลาย มันสิดูแลลำบาก อากาศร้อน เอาฟางกบจักหน่อย อากาศร้อนแรง บ่ให้บ่ให้ต้นนั้นตอนมันแตกหน่อนั่นถูกไอ้แดดแรงคักปานใด อันนี้ซูกินี่บัดนี้พี่น้อง อันนี้คือซูกินี่นะคะ สิเพาะใส่ในนี้ไว้ คันหาเพิ่นนั่นเป็นต้น อันนี้แล้วแล้ว ก็จั่งสิแบบว่า เอาออกไปปลูก ไปจักสี่สาหาต้นก็เอา เพราะว่ามีเม็ดบ่สมบูรณ์นำ เม็ดมันบ่อั่นค่อยแข็งแรงนี่เม็ดหัก ให้เพิ่นเป็นต้นใหญ่ เราค่อยมาเอาเพิ่นแบ่งเพิ่นออกปลูกใส่กระสอบปุ๋ย เสียดายนี่เม็ดนี่หักครึ่ง ฟางกบ อันนี้พริกหยวกหวาน อันนี้คือสิต้องดูแลคักแหน่จักหน่อย เพราะว่าอากาศร้อนเนาะ อันนี้เป็นกระถางผักกาดหินเก่า อันผักกาดนี่ก็บ่ค่อยงามแล้วข้อยสิถอนออกแล้ว อืม บัดนี้อันนี้เด้บัดนี้ อันนี้คืออิหยังบัดนี้พี่น้อง อิหยังบ่หยังก็ปลูกโลด <laughs> มันสิเป็นเคลอีกอีกอย่างหนึ่งแม่นบ่ มันก็บ่รู้คือกันนะ อื้อ เพิ่นเอามาให้ปลูก ปลูกอย่างเดียว เดี๋ยวมันเกิดต้น ค่อยแบ่งออก ค่อยแบ่งออกปลูกอีกเทื่อนึง กดๆเพิ่นลง ให้เพิ่นจมดินจักหน่อย โอ้ย เหงื่อแตกสะๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายจนเสื้อเปียก เหงื่อเปียกเสื้อ โธ่ โธ่ ปาดพิโธพิถัง คันแม่นเล่นสงกรานต์ได้อากาศร้อนๆจั่งซี้ โอ้ย เด็กน้อยคือสิเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเลยเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> อันนี้มันเล่นน้ำบ่ได้เด็กน้อยกะ พลอยอดเล่นน้ำไปเลย อันนี้บ่มั่นใจว่าแรดิชหรือแครอทพี่น้อง น่าสิเป็นแรดิชเนาะ แม่นบ่ แรดิชหรือแครอท โอ้ย <laughs> ปลูกอย่างเดียว ปลูกอย่างเดียวนะคะ ที่ผดบ่นี่ ที่ก็ใส่กระถางนี้ นี่ ว่ากันไป อู้ อื้อ ลมมาจังสิไคแหน่จักหน่อย เป็นทรงสีเย็นๆ คันมีลมมันก็ไคแหน่ ไปแล้วบัดนี้ เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์ อีกจักสามสี่มื้อ บ่จักอาทิตย์ละ จักสามสี่มื้อมาเบิ่งว่าเพิ่นสิทันได้งอกทันได้อิหยังบ่ อันนี้ผักแป้นข้อย จากสองต้นมาแบ่งหน่อเพิ่นออก ได้สองกระถางพี่น้องกำลังงาม อื้อ ขนาดเขียวกำลังงาม กำลังแตกใบอันนั้นขึ้นมา โอ้ย มีอิหยังสิเว้าสู่ฟัง อันนี้บ่ได้คิดอิหยังเด้อพี่น้อง แต่ว่าคนเฮาเนาะ ความคิดมันห้ามกันบ่ได้ดอกพี่น้อง แม่นบ่ เออ ความคิดมันห้ามกันบ่ได้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิคิด อันบ่ได้เม้นมันในคลิปข้อยดอกพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เม้น แต่ว่าอั่น เขาเจ้าละว่าอั่น อิหยังก็ล่ะ สร้างอยากไปหาหมอ ที่พ่อข้อย อีพ่อข้อยเลาเข้าโรงพยาบาลดู๋ดู๋จั่งซี้แหม เออ สร้างอยากไปหาหมอว่าซั้น สร้างอยากไปหาโรคพะนะ ข้อยสิบอกหมู่เจ้าเลยว่าข้อยบ่สน ข้อยบ่แคร์ บ่แคร์เพราะว่าหยัง พ่อมีคนเดียวพี่น้อง พ่อข่อยมีผู้เดียว เออ ข่อยสิดูแล ข่อยสิเฮ็ดอิหยังกับเลา ก็เรื่องของข่อย เพราะว่าพ่อข่อยมีคนเดียว ข้อยบอกไว้เลยว่าพ่อข่อยมีคนเดียว หมู่เจ้าก็แล้วแต่หมู่เจ้า ห้ามหมู่เจ้าบ่ได้ หมู่เจ้าสิคิดจั่งใดก็เรื่องของหมู่เจ้านะจ๊ะ แต่ว่าข่อยสิบอกไว้ ณ ที่นี้ บ่ได้เครียดบ่ได้สูนบ่ได้หยังดอกพี่น้อง เออ เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ลูก เฮ็ดหน้าที่อิหยังของเฮาไป แต่ว่ามันสมควรบ่ที่สิมาเว้าแบบนี้อะนะ คนเฮามันบ่สำบายมันก็ต้องไปหาหมอแม่นบ่ซั้นหมู่เจ้าว่า อืม จักเพิ่นไปเปื้อนอิหยังเห็นก็เลยคลำเบิ่งพี่น้อง บ่สำบายก็ต้องไปหาหมอ เป็นไปได้อยู่บ่พ่อแม่หมู่เจ้าบ่สำบายหมู่เจ้าสิมานั่งเบิ่งพ่อแม่หมู่เจ้านอนอยู่จั่งซั้น เป็นไปไม่ได้ เออ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเขาเจ้าดอกว่า <laughs> เขาเจ้าอาจสิบ่มีพ่อบ่มีแม่ก็ได้ <laughs> บ่มีพ่อบ่มีแม่ให้ดูแล เขาเจ้าก็เลยบ่มีความรู้สึกตรงนั้นหั้นนะ จ้ะ บ่ได้ดราม่าเด้อนี่เด้อ เว้าสู่ฟังซื่อๆ ไปว่าคนเฮามันคิดแบบนั้นมันบ่ดีหั้นนะ มัน มันไม่ใช่ มันไม่ดีเลยนะคะ ความคิดแบบนี้นะคะ ผู้มีอิหยังก็ล่ะเขาเจ้าเอิ้นพระอรหันต์ประจำบ้าน ไม่มีใครมาทดแทนพ่อกับแม่เราได้นะคะ เราก็ดูแลตามกำลังตามความสามารถที่เฮาเบิ่งเพิ่นได้แม่นบ่ซั่นพี่น้อง เออ หนีหนีจากดอกบัดนี้ โอ้ย ผักขึ้นฉ่ายข้อย แดดร้อน เออ <laughs> ไปแล้วเด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิดสิบเก้า รวยเฮงปัง เอ้ย ยามแล้งนี่จะแม่นร้อนคักร้อนแน่ ไปไปไปเข้าฮ่มร้อน